สวัสดีครับ วันนี้เบย์จะมาทำ แกงเลียงฟักอ่อนนะครับหรือว่าภาษาใต้เขาเรียกว่า ขี้พร้านะครับ เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ อย่างแรกก็จะมี ขี้พร้านะครับ แล้วก็กุ้งแห้งนะครับ วุ้นเส้นนะครับ แล้วก็มีน้ำปลา น้ำตาลปี๊บ ผงปรุงรส กับกะปิ แล้วก็หอมแดงนะครับ และส่วนผสมหลักก็คือกะทินะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ เราจะมาใส่กะปิแล้วก็หอมแดงนะครับ เราคนให้กะปิละลายนะครับ ตอนนี้กะทิเดือดแล้วนะครับ เรามาใส่ขี้พร้ากันเลยนะครับ กะทิที่ใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะรอขี้พร้าให้สุกประมาณปานกลางนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่กุ้งแห้งต่อนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่ากะทิจะข้นเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราใส่น้ำเปล่าไปก่อนนะครับ จริงๆน้ำเปล่าไม่ต้องใส่หมดก็ได้นะครับ เริ่มหอมแล้วนะครับ เราจะใส่กุ้งแห้งเลยนะครับ พอใส่กุ้งแห้งมันจะเพิ่มความหอมเข้าไปอีกนะครับ เพราะได้กลิ่นแล้วมันอยากกินมากๆเลย เอามาปรุงรสกันเลยนะครับ ใส่ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็น้ำตาลปี๊บต่อไปนะครับ ไปน้ำปลานะครับ เราจะค่อยๆตักใส่นะครับ
เดี๋ยวค่อยใส่นะลูกนะ รอขี้พร้าสุกก็เดี๋ยว เราจะมาใส่วุ้นเส้นกัน รอแป๊บหนึ่ง รอสักครู่ ตั้งไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่รอขี้ฟ้าพร้ามันสุกก่อน อีกสักพักก่อนนะ หัวขี้พร้านี่จะสุกยากหน่อยนะ ต้องใช้เวลานิดนึง
คนไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆคนนะครับ ไม่ต้องคนบ่อยก็ได้นะครับ
ถ้าขาดหวานก็เติมหวานไปเลยนะลูกนะ
เพิ่มหวานหน่อยได้ครับ
เติมเลยลูก เติมน้ำตาลไปอีกนิดนึง ถ้าฟักได้สัก 80% ก็ใส่อันนี้ไปเลยนะลูก เพราะว่า เผื่อมันอยู่ในหม้อแล้วมันจะ ได้ไม่เละ ใส่เลย ใส่วุ้นเส้นเลยลูก
เดี๋ยวเราเติมน้ำปลา ที่เหลือนะครับ ใส่หมดเลย เราจะปิดไฟเลยนะครับ กลิ่นตอนนี้คือหอมมากๆเลย เห็นแล้วหิวข้าวเลยครับ
ตักใส่ชามกันเลยนะคะ ถ้าเราไม่มีกุ้งแห้งเราใช้กุ้งสดได้นะคะ
แล้วถ้ามีแต่กุ้งสดกับกุ้งแห้งครับ
เอาที่เราสะดวกเลย
ถ้าใส่ทั้งคู่พร้อมกันได้ไหม
แต่ถ้าใส่ ได้แต่ถ้าเราใส่กุ้งแห้งมันหอม
มันเป็นกุ้งมันไม่ใช่หอม แล้วก็เสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ แกงเลียงขี้พร้านะครับเดี๋ยวเราจะไปชิมกันเลยนะครับ ไป
เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมกัน เมนูนี้ถ้ากินคู่กับปลาเค็มมันจะอร่อยมากเลยนะครับ
ปลาเค็มเป็นของโปรดของผมเลยนะครับ มันกินแล้วก็ไม่เบื่อเลยกินได้ตลอดเลย
อันนั้นก็หิวเหมือนกันแหละ หิวเหมือนกันนะลูก
อะไรเ
อร่อยจังหู
ก็จังหู และสำหรับวันนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นี่ขอลาไปก่อน
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
แล้วเจอกันใหม่นะครับ